โอเคอ่ะว่าไงคะแฟนญาญ่า
โอ้ยแฟนคลับครับเติมคลับไปด้วยครับใช่ครับ
วันนั้นคิดอะไรอยู่คะถึงได้โพสต์อย่างนั้น
วันโกหกครับวันโกหกแห่งชาติครับวันโกหกแห่งโลกเลยแหละครับก็เลยแบบทวิตเล่นๆใช่
เราปลื้มเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับลืมลืมมาตั้งนานแล้วครับสองปีตั้งแต่ละครเรื่องแรกอยู่แล้วครับ
แล้วแฟนเขาว่าไงบ้างวันนั้นที่โพสต์โพสต์ไป
มันนานมากครับซึ่งแบบทุกคนก็รู้ว่าวันนั้นเป็นวันโกหกเขาก็เลยแบบแบบรู้ว่าไม่คิดอะไรครับ
เหมือนว่าโพสต์ที่เราโพสต์นะครับมาร์ทเราไปถ่ายมาจากที่ไหนอะไรยังไงครับ
อะไรนะครับ
เราไปโพสต์คู่อ่ะ
อ๋อวันนั้นเจอตอนปีหนึ่งครับตอนนั้นไปพารากอนแล้วแบบเห็นพี่ญาญ่าเดินมาผมก็เลยวิ่งไปขอถ่ายใช่
แต่ว่าเหมือนญาญ่าเขาก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะเขา
ใช่ใช่ครับ
แต่เขาก็บอกว่าน่ารักดีเขาไม่ได้
ใช่ครับก็ขอบคุณพี่ญาญ่ามากครับที่ไม่ติดใจเอาความก็ น่ารักมาก
แต่ได้โทรไปขอโทษแม่เขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้พี่ที่ดูแลที่ จี ดี เอช โทรไปขอโทษครับใช่
คือเรารู้สึกผิดหรือยังไงคะ
อืมก็กลัวทำพี่ญาญ่าเดือดร้อนนะครับก็เลยอยากขอโทษพี่เขาไว้ก่อนนะครับใช่ครับ
เราอยากให้เรื่องนี้มันจบไหมครับ คนจะได้แบบแฟนคลับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ชี้แจงไปหมดแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ถ้าใครไม่พอใจก็ขอโทษไว้อีกรอบหนึ่งด้วยครับขอโทษจริงๆครับ
มีก็คนชอบอะไรอย่างงี้คู่เรากับน้องญาญ่าด้วย
ครับ
ก็มีทั้งกระแสชอบและไม่ชอบ
ครับ ก็ขอบคุณมากผมก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งครับติดตามผลงานพี่ญาญ่าตลอด
ถ้ามีโอกาสจะจีบไหมคะ
โอ้ยไม่บังอาจเอื้อมเลยครับไม่บังอาจเอื้อมเลยครับเป็นแฟนคลับก็พอแล้วครับ
แล้วจะไปขอโทษถ้ามีโอกาสจะขอโทษส่วนตัวเลยไหม
ก็ก็ถ้าเจอจริงๆก็คงไปขอโทษต่อหน้าอีกครั้งหนึ่งครับถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะครับ ใช่ครับใช่ครับขอโทษแล้วครับ
มาคะช่วงนี้เสน่ห์เขาร้อนแรงมากค่ะถูกใจแบบว่าทั้งแบบว่าชะนีทั้งสาวแท้สาวเทียม
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามกันยังไงก็อยากให้ติดตามกันต่อไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลงานให้ติดตามกันต่อแน่นอนเป็นกำลังใจให้มาร์ทด้วยแล้วกัน
เอ๊
มามาอีกประเด็นหนึงครับหนังสือนิตยสารเขาแซวเราว่าเราไม่ชอบใส่กางเกงในจริง
อ๋อ จริงครับจริงก็คือใส่ใส่บ็อกเซอร์อย่างเดียวอะเพราะว่าเป็นคนใส่แล้วมันอึดอัดมันร้อนแล้วเมืองไทยมันเมืองร้อนด้วยครับ
เราไม่กลัวเหรอคะว่าเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ย
โรคอะไรครับ
อะไรนะ
ไข่ดันไข่ดัน
ไส้เลื่อน ไข่เลื่อนเลยไส้เลื่อนเหรอ เออ ไข่ดันไม่ใช่เหรอ
ไก่เลื่อน ใส่ก็ใส่เตะบอลมาตั้งแต่เด็กแล้วมันก็ยังไม่เป็นเลยนะครับ
อ๋อ
แสดงมัน
เขาถามว่า
สงสารน้อง
ไข่
โอเคนะ
ตามวัยแล้วครับตามวัย
เหลืองกระเป๋า